เมียเราก็ร้องเมียเขาก็ มันเหมือน อดีตชาติเจอแล้วครับอิสลามแต่ว่าทำพิธีกรรมไม่ได้เพราะว่าเราคนละศาสนาเขาศาสนาอิสลามก็เคร่งมาก
คุณผู้ชมครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็แฟนคลับของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับยังคงส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามนะฮะหลังจากที่พี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับรักษาอาการตุ่มน้ำพองเนี่ยมานานกว่า 5 ปีนะฮะและหลังจากที่เปิดบุพกรรมนะฮะแล้วก็ได้มีการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้ง 7 คนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยดำเนินการขอขมากรรมเนี่ยไปแล้วนะฮะทั้ง 6 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนะฮะได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 แล้ว แต่ปรากฏว่าเจ้ากรรมนายเวรคนที่7เนี่ยนะฮะเป็นคนอิสลามครับซึ่งคนละศาสนากันนะฮะแล้วก็อาจจะไม่สามารถขอขมากรรมได้หรือไม่อย่างไรนะฮะเพราะว่าทางด้านเจ้ากรรมนายเวรคนที่7เนี่ยก็เคร่งศาสนานะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสำเร็จหรือไม่อย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
แฟนคลับและพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับยังคงส่งกำลังใจเอาใจช่วยพี่เมฆหัสนัยหรือว่าพี่เมฆวินัยไกรบุตรกันอย่างล้นหลามเลยนะครับหลังจากที่รักษาอาการตุ่มน้ำพองมานานกว่า 5 ปีจนกระทั่งได้ทำพิธีเปิดบุพกรรมครับเพื่อให้อาจารย์ไพศาลนั้นได้นิมิตถึงเจ้ากรรมนายเวรและก็พบว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยถึง7คนนะฮะและก็ได้ทำพิธีขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วเนี่ย6คนครับเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็จะครบทั้ง7คนแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่ได้เจอเจ้ากรรมนายเวรคนที่6นะครับซึ่งทางด้านอาจารย์ไพศาลแสนชัยก็เปิดบุพกรรมนิมิตว่าชาติก่อนเนี่ยชื่อว่านายช้อยชาตินี้เนี่ยชื่อว่านพดลซึ่งพบว่ายังมีชีวิตอยู่นะฮะและก็ขอเดินทางมาหาพี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยด้วยตัวเองเลย ทั้งนี้คุณนพดลเองนะฮะก็ยอมรับว่าทราบเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยครั้งแรกก็บอกว่าตกใจเลยแล้วก็ประหลาดใจมากแต่ว่าตนนั้นเนี่ยเชื่อเรื่องเวรกรรมแต่เรื่องภพเรื่องชาติเนี่ยอาจจะไกลตัวไปแต่เรื่องขออโหสิกรรมเนี่ยยินดีเลยอยากจะช่วยให้พี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยหายนะฮะแล้วก็เห็นว่าพี่เมฆเนี่ยทุกข์ทรมานมานาน ถ้าได้มาทำแล้วพี่เขาสบายใจร่างกายพี่เขาดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะทางด้านของคุณนพดลเองก็ยังบอกอีกนะว่าอยากจะขออโหสิกรรมพี่เมฆวินัยไกรบุตรด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่ามีเหตุเนี่ยมันก็ต้องมีผลเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยชาติภพก่อนผมอาจจะไปทำอะไรให้พี่เขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่าก็ขออโหสิกรรมกลับด้วยซึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธีนะฮะพี่เมฆวินัยเนี่ยก็กล่าวทั้งน้ำตานะฮะบอกว่าพูดไม่ออกเลยแทนที่ตัวเองเนี่ยจะไปแต่ว่าพี่เนี่ยต้องมาหาตนเนี่ยก็เสียใจมากพี่มาหาตนก็ซึ้ง แล้วก็ปลื้มมากๆมันจำเป็นเพราะว่าตนเนี่ยไม่ไหวแล้วทรมานมา 4-5 ปีขอบคุณมากๆขอให้พี่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองทางด้านคุณนพดลเองก็ปาดน้ำตาร้องไห้ตามไปด้วยนะฮะรวมทั้งภรรยาที่มาด้วยก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน ก่อนที่ทางด้านของคุณนพดลเองฮะก็ได้เล่าว่ามีเรื่องอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะเมื่อทางด้านคุณนพดลเองถูกรางวัลนะจากการที่ได้เลขที่บ้านมาผิดจาก750เนี่ยเป็น757ตนก็เลยไปซื้อปรากฏว่าถูกไปเนี่ย 1.8 แสนนะคุณผู้ชมนะเรียกได้ว่าโอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละคุณผู้ชมฮะแค่คิดที่จะทำสิ่งดีๆเนี่ยสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นแล้วล่าสุดฮะทางด้านรายการ A-Pop Today ฮะทางช่องอมรินทร์ทีวีก็เดินทางไปสัมภาษณ์ความคืบหน้าเรื่องพิธีการขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรคนที่7นะฮะหลังจากที่พี่หนุ่มเนี่ยเผยว่าได้พบเจ้ากรรมนายเวรคนที่7แล้วนะฮะทั้งนี้นะฮะทางด้านของพี่เมฆก็ได้เล่าย้อนกลับไปว่าตอนที่ทำพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวรคนที่6นั้นเนี่ยตนเนี่ยพูดไปก็จะร้องไห้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่เจอเจ้ากรรมนายเวรคนที่6ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำพิธีอโหสิกรรมกันไปก่อนหน้านั้นเนี่ยยอมรับว่าขนลุกพูดไม่ออกเลยกับเรื่องราวที่เจอเมียเขาก็ร้องเมียเราก็ร้องอดีตชาติคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีอะไรกันมาซึ่งระหว่างที่พี่เมฆพูดไปเนี่ยก็น้ำตาคลอเสียงสั่นเลยนะฮะ โดยพี่เมฆก็บอกว่าหลายอย่างในโลกนี้เนี่ยที่เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องลี้ลับเราไม่รู้จริงๆผมก็อยากรู้สิ่งที่ผมกำลังทำตอนนี้เนี่ยของจริงหรือของปลอมแต่ก็มีคนพูดเลยบอกว่าของจริงเดินไปให้สุดส่วนเจ้ากรรมนายเวรคนที่7เนี่ยคนสุดท้ายนั้นเนี่ยพี่เมฆบอกนะฮะว่าเจอแล้วเป็นคนอิสลามฮะทำพิธีกรรมไม่ได้คนละศาสนาฮะซึ่งเขาศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็เคร่งมากด้วยซึ่งพี่เมฆก็เผยนะฮะบอกว่าอาการตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นแต่มันยังไม่จบตอนนี้เนี่ยหน้าสดใสกว่าแต่ก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเดือนนี้ก่อนจะไปทำของอาจารย์ไพศาลเนี่ยสีหน้าเนี่ยสีเขียวก่อนที่พี่เมฆจะบอกว่าสาธุทั้ง7คนเราไม่มีอะไรติดค้างต่อกันผมเจ็บผมทรมานมามากผมอดทนมามากจากนี้ไปก็ขอให้เราเนี่ยอโหสิกรรมต่อกันและกันไม่ติดค้างกันก็ขอให้ผมหายป่วยโดยเร็วภายในสิ้นปีนี้ขออย่าให้มีตุ่มโผล่เลยยิ่งดีหลังปีใหม่แผลหายไม่ทันหรอกแผลใหญ่ต้องใช้เวลาเดือน2เดือนพี่เมฆยังบอกว่าวันไหนจะขออโหสิกรรมยืนขึ้นเนี่ยเลือดเนี่ยไหลจนงงเลยจะบอกว่าหนักมากขึ้นก็ไม่ใช่จะบอกว่ากินอะไรแปลกๆก็ไม่ใช่ วันนี้ไม่มีเลยเดินไปอาบน้ำด้วยแต่วันนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเอาจังเลยนะฮะคือเล่นหนักมากเลยไม่รู้มีมารหรือว่ายังไม่ปลดปล่อยหรืออะไร หรือว่ายังไม่ใช่เวลาของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คงจะต้องติดตามอาการของพี่เมฆกันต่อไปแหละครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรคนที่7ได้หรือไม่และอาการเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะฮะอย่างไรก็ตามครับ TOP DARA ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เมฆนะครับหายไวๆด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะครับ